สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาส่งงานซ่อมนะครับ เป็นมากีต้า4จังหวะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เขตดุสิตนะครับ คุณจรัญ จิตลุ่งอะไรนะโอ้โห นามสกุลยาวเลยนะครับ นะ คุณจรัสนะครับนะอาการที่ลูกค้าสั่งมานะครับ อาการเครื่องตัดหญ้านะครับ เริ่มต้นสตาร์ทติดยากพอไปตัดก็ดับเอง เครื่องร้อน พอสตาร์ทใหม่ก็ ดึงสายสตาร์ทไม่ได้ติดแน่น จึงไม่สามารถสตาร์ทได้ เลยส่งมาซ่อมนะครับ ลูกค้าบอก เอาไปซ่อมที่ช่างนะครับ ช่าง บอกเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องนอก เบ้าหัวเทียนมันเล็กกว่าปกติพอใช้หัวเทียนของไทยเลยทำให้เบ้าหลวมเกลียวหวาน กำลังเครื่องแรงอัดเลยหายนะครับ อาการคร่าวๆตัวนี้นะครับ เราจะแจ้งบอกให้ลูกค้านะครับ ได้แจ้งบอกลูกค้าไปแล้ว ตัวนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการที่เร่งแล้วดับนะครับ สังเกตดูนะครับ ชุดสายน้ำมันกรอง ใต้ถังนะครับ ไม่มีนะครับ หรือว่าหลุดหายไปแล้วนะครับ มันทำให้เศษสกปรกนะครับ เข้าไปอยู่ในคาบู ตัวนี้ทางเราทำการ เปลี่ยนชุด สายน้ำมันนะครับ ล้างคาบูให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วพูดถึงหัวเทียนนะครับ อ่ะลองถือดู สังเกตดูหัวเทียนนะครับ วัดเกลียวดู เอาตั้งดีๆ สังเกตดูซ้ายมือนะครับ เป็นหัวเทียนของ Honda นะครับ หัวเทียน ของ Makita นะครับ จะอยู่ขวามือ สังเกตดูนะครับ มันจะสั้นกว่ากันนะครับ เกลียวเดียวกันนะครับ แต่สั้นกว่ากัน ถ้าเราเอาไป ของ Honda หรือว่าของบ้านเราไปใส่นะครับ มันจะไปชนหัวลูกสูบที่ลูกค้าบอกว่าใช้ได้แป๊บเดียว ดึงไม่ได้นะครับ คือลูกสูบไปยันใส่หัวเทียนนะครับทำให้ดึงไม่ได้นะครับ ต้องใช้เฉพาะรุ่นของมันนะครับ ตัวมากีต้า4จังหวะนะครับ ให้ลูกค้ามีมากีต้ากับโรบิน4จังหวะที่ใช้เนี่ย คือเป็นสเปคของมัน หัวเทียนมันจะค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับ ถ้าตรงสเปคนะครับ แต่ตัวนี้ใส่ได้นะครับ แต่มันยาวไปมันชนหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้ทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับอ่ะสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายแล้วนะครับ ทางเราได้สตาร์ททิ้งไว้นะครับ ตัวนี้ 2 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้หัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่ล้างคาบูชุดสายน้ำมันนะครับ แล้วเราแถมฝาครอบนะของลูกค้าไม่มีมา ใส่ไปให้นะครับ ลองเร่งดู จริงๆแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้มันไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ นอกจากชุดระบบน้ำมันนะครับ2อย่างกับหัวเทียนแค่นั้นเองนะครับ ต้องหาช่างที่เข้าใจเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับ ทางเราสามารถจบให้ได้เลยนะครับ เครื่อง4จังหวะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ทางเราสามารถจบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที นะครับ คุณจรัสนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับ หมุนรอบๆเลย เดี๋ยวทางเราจะล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับ ตัวนี้ส่งงานไปก่อนนะครับ ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ มีอีกอย่างหนึ่ง ปิดสวิตช์การใช้งานของเครื่อง4จังหวะทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าจำไว้เลยนะครับ เลิกใช้งานอย่าเอาน้ำมันเบนซินคาไว้ในถังนะครับ อย่างนั้นชุดสายน้ำมันอะไรพวกนี้ ลูกยางผ้าปั๊มจะแตกนะครับ ให้ดีเลิกใช้งานเททิ้งนะครับ แล้วสตาร์ทให้เครื่องดับเองนะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าปั๊มและชุดสายน้ำมันนะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ มากีต้า4จังหวะนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับสวัสดีครับ